ชอบคันนี้มากทรงอย่างสวยเลย ทรงหล่อมาก สองสิบคันนี้ครับคันนี้ไม่ได้เจอนานเลยนะ ลากลูกด้วยนะคันนี้ สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้มาอยู่ที่วัดท่ามะเฟือง สายบุญครับ สายบุญราชบุรี เอาหินคลุกมานะครับวันนี้ หกล้อยางใหญ่นี่ครับก็ วัดนะครับต้องการหินคลุกเนาะ ราดรอบวัดเลยครับรอบพื้นที่เลย รถเทียโต๊ด สวัสดีครับ อ่า หล่อเหมือนเดิมรถ ทั้งเจ้าของทั้งรถเลย ตรงนี้คือโคลนเลย รถเทียตึกฟูโซ่ เนี่ยตรงนี้ยังยังเละเลยตรงนี้ มาเหมือนกัน ไปดิพี่ นี่ ก็ นี่เลยครับ คือพื้นที่เดิมมันจะเป็นเหมือนดินลูกรังครับผม ทีเนี้ยฝนตกมันก็เลยเละ วัดเลยต้องการหินคลุก มาราดลานวัดนะครับ ให้มันไม่เละ มาดูบรรยากาศตอนเทกันสักหน่อยครับเอาจริงๆเมื่อเช้าก็ มีเข้ามากันหลายคันแล้วครับออกมั่งจอดมั่งเนี่ยคือบางคันก็จอดนู่นครับรถหล่อแกงรถหล่อตันหลี ไอ้ก็ มาดูกันเทกันไปดิพี่ หกล้อใส่บุญ สุดจัดครับผม ยางสิบเก้าคันนี้ อ่าเฮียโต๊ดครับผม รถไถหลายคันมาก รถไถประมาณสี่ห้าคันได้อยู่วันนี้ เยอะเลยครับ เจ โอ แปด ตัวนี้เครื่องคอมครับผม ซีรีส์ เนี่ยมันเละจริงครับ นี่ ล้อหน้าล้อหน้า อืม สีลายเพ้นท์นี่มันดูเป็นอมตะจริงๆนะดูแบบเก่าช้าจริงๆครับ แล้วก็นี่เลยคันนี้ เฮียโต๊ะนี่ปกติแกลากลูกอยู่เนี่ย นี่เมก้าสองร้อยครับโอ้ย คันนี้บอกขายอยู่เนี่ยไม่รู้จบยัง โอ้โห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  โอ้โหฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายโอ้โหโคนว่ะโคนว่ะ นี่ครับนี่บางจุดประมาณนี้เลยบางจุด ดินค่อนข้างหลวม เทลาดเลยครับ ใส่ไฟใส่ไฟ ไม่กล้าทรงแบบรถโดยสารเลยคันนี้ หินคลุกหมดเลยครับวันนี้ แต่ละคันแต่ละคันที่เอามา วันนี้รอบวัดจะมีแต่หินคลุก นะ อันนี้เครื่องไมโบนะครับ เอ็น เอ บี เสียงมันห้าสูบเลยเสียง เนี่ยเราหน้ามิเนียมยังรอเลย อืม โอ้โหดังใจมากเสียง งานวันนี้ก็นำโดยบ้านทีมงานปานเทวันครับผมนะ เริ่มด้วยปานเทวันครับพอดีทางวัดเขาแจ้งมานะว่าต้องการหินนะครับ ทีมงานปานเทวันนะครับโดย พี่เอกครับพี่เอกปานเทวันก็เลยจัดให้เลยครับรวมรถแล้วก็ นำรถมา บริจาคนี่แหละครับ คือแต่ละงานแต่ละงานที่จัดคือต้องมีตัวหลักนะครับ คือทางผมเนี่ยไม่ใช่ทางเพจเนี่ยไม่ใช่ผู้รวมรถนะแต่ว่า จะมีผู้ประกอบการรถนะครับส่วนใหญ่จะมีผู้ประกอบการรถ ในการรวมรถอยู่ นี่ครับ อ่ะอีกหนึ่งคันครับหกล้อ คันนี้กระบะยาวดีเว้ย โห ลากลูกด้วย เสียงหวานเจี๊ยบครับมาลมช่างเล็กยุคเก่าเลยนี่ เจ โอ แปดสี่ สายไฟสายไฟต้องระวังสายไฟเลย รถก็ทยอยมากันอีกเรื่อยครับคือวันนี้ก็ไม่เชิงว่ามีมีการลงขบวนนะคือประมาณว่ามาถึงก่อนก็ลงก่อนประมาณนั้นเลยครับ เอ ชอบคันนี้มากทรงอย่างสวยเลย ทรงหล่อมาก คันนี้ครับคันนี้รถกระบะอูช่างยุทธนะ กระบะจากอูช่างยุทธตองโพ อีซูซุสองร้อยสิบ ช่วงล่างแปดตอนนี้มันหล่อจริงๆครับ ต่อมา เอ็ม อาร์ สองร้อยสิบคันนี้ครับคันนี้ไม่ได้เจอนานเลยนะ ลากลูกด้วยนะคันนี้พี่ชัดกีตาร์ถ่ายรีวิวลงอยู่นะฮะ ต้องบอกว่าทรงสวยมากครับ แม่นี่เลย ซึ่งคันนี้ตอนที่ออกจากอู่นะครับเราก็ไปถ่ายมาด้วย มาดูคันนี้ดัมกันครับ รถนี่สวยกริบเลยนะ หน้านี่เงาเลยครับ รถพี่ต้นก็มาครับผมนี่ฟูโซ่พี่ต้นนะราชบุรีทรัคเซ็นเตอร์ครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นฟูโซ่คันหนึ่งที่สวยมากครับต้องบอกงี้นะ ฟูโซ่ไอ้หลง นี่ กริบมากครับ ดูฮะ อืม ยังรอทุกคน นานๆเจอ นานๆจะเจอสภาพนี้สักทีนะครับ วันนี้เอาหินคลุกมาเหมือนกันครับ หินคลุกทั้งวัด ทุกคัน เครื่องอะไรเขาวะเนี่ย อืม สวัสดีพี่ มาด้วย นี่หม้อ ท่อภาคไอเสียนี่ฮะครับผมฮะมาปู เสียงนุ่มๆเลยฮะ นุ่มๆเงียบๆนี่วันนี้พี่ต้นมาเองเลยครับ อ่ะต่อมาครับรถพี่บีทปากไก่ นี่เขายกหัวใหม่นะเอาหัวปลาดุกใส่ครับทีแรกหัวเดิมนี่ก็จะเป็นไอ้หลง นี่ยกหัวใหม่รอเลยครับขับสบายขึ้นแน่นอน จำไม่ได้เลยว่าใครเห็นกระบะถึงนู้น เอารถพี่บีทนี่เอง ใส่ญี่ปุ่นทำฟิล์มใส่แนวเลยตอนนี้ นี่ เอ้สิบล้อครับล็อกกี้ทุกคน รอจัด โอเคสิบล้อชุดใหญ่ไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูสิบล้อกันนะมีรถใครบ้างนะฮะ